เมียจนเมียกูอิจฉาเขาทำงานสบายเกิน ที่ไหนได้เช้าไปโดนด่าแย่
ก็ทำงานอย่างนั้นนะ
อืม ถ้าโดนด่าก็โอเคเนาะโดนด่าขายได้อะ ขายเหี้ย อะไร ขายเหี้ยนะ
ถ่ายยะไอ้นี่นี่มันมันบ้ากล้องจริงเนาะ มึงมันบ้ากล้องเหรอ
กูขายรถอบตคันนึงไอ้เหี้ยอบตคุยดีเป็นผู้หญิงด้วยเว้ย คุยดีอายุก็ไม่ครับไม่มากเท่าไหร่หรอกคุยชอบคุย
อบตที่ไหนอบตที่ไหน
เนี่ยที่ทางใต้
กระต่าย
อบตอะ
รู้จักอบตบางกระต่ายทั้งหมดเลย
หน้าตาดีมาก เขาคิดอ่ะ
เขาวิลิตอะสิ
หืม
ไม่ใช่บางกระต่ายไม่ใช่เขาวิลิต
อะไรก็เขาเขาอยู่อำเภอเขาคีรีอะ อยู่เขตเขาคีรีอะ
ไม่ใช่หรอก นี่อบตบางตะแบก
เป็นเป็นอบต
ศรัทธา
เป็นอบตผู้หญิงด้วยนะ
ศรัทธา
หุ่นดีหน้าตาก็โอเคอะ คุยก็กูนี่แม่งแทบจะจีบกันแหละ
โป่งหินเหล็กไฟอ่ะ
ที่ไหนได้อายุน้อยกูอีกอะ
อ้าว
ยังไงวะ
สามสิบสี่เองอะ
เคยฟังไหม
ต้องเป็นอบตไปจีบ
วันนี้พี่ยังเล่นอยู่เลย
ไม่ต้องอะ เดี๋ยวไปสาธิตรถดำนา
ศรัทธา
หาคิดรถดำนา
โอ้
หัวเตะอีก
มีผัว
หัวอยู่ขาโดไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่พวกชอบผัวมันหรอกพวกเนี้ยมันออกนอกสถานที่บ่อยเกิดกิเลสมันเยอะ
เนาะไปสังสรรค์บ่อยเนาะ งานสังสรรค์บ่อย
ไม่ออกก็ไม่ได้ ออกไปก็เมาชิบหายเลย
ร้องไง
เรียกเรียกกูคุยกูคุยเลยอะ
กูร้องไม่เป็นจำไม่ได้
บางวัน ที่การพบเจอ ไม่นาน คงจะ สมดังใจ ต้องก้าวมัน ใน ได้มา
โอ้โหหินเหล็กไฟแท้ๆ
อันนี้อันนี้เราชิมนี่ไม่เหมือนป้ากัญญาป้า
ใจ
อ่า
กัญญาอร่อยกว่า
อ้า
อ่ามีสูตร
สู้ หรือเปล่
สูตรใครก็สูตร
มีสูตร
ว
อ่า
า
มีชื่อมีชื่ออ่า
มีหลายสูตร อันนี้ก็ไม่ได้นำกัน
ไว
แบบเดียวกัน
้
แต่อันนี้มันจะไม่ค่อยข้นไป
ไม่บอกมา
เราต้องเขาร้อนบอก
เธ
อ้าวไม่รู้ว่าทำสีใหม่ทั้งคันนะถ้าเป็น
แล้วของ
ทุก
ด่างอ่ะ
เธอ ไม่มีวัน
มั่วเก่งใช่ไหม
รู้
ก็พอได้อ่ะ อ่า อ่า ทำนองเดียวกัน ต้องลองต้องลอง
เออเพราะเรื่องนี้เนาะ ฮาเซดีกว่า เอาไปเอาไปนั่นหนัดเอาไปนั่นหนัดเล่นดีกว่า
อืมได้เลย เออหน่อไม้นี่ใช้ได้เลยไม่ต้องเคี่ยวอะไรบ้างกินได้เลยนะ
อร่อยอีกแบบ
อืม
ไหนแล้วมันเคี้ยวไง เคี้ยวไง
ร้อนควันกุบเลย
เคี้ยวห่าเลยไปได้เคี้ยวตรงไหนที่ผายปอกกันเสร็จก็ซัดกันเลย
นะ อืม ทำไมไม่หืนมาห่านเลยวะ
หื่นอะไรหน่อไม้ไม่ใช่มะเขือ
เหรอ
มะเขือขึ้น
หน่อไม้อะไรที่เขาใส่เข้าไปปิ้งนะปิ้งเสร็จแล้วเขาปอกเปลือกแล้วใส่ถุงอัดไว้อะ
เขือยาวเปล่า
โอ้อันนี้
เฮ้ยหน่อไม้อะไรอะ
เล่น
หน่อไม้ไหน
ที่เขาเอาไปปิ้งอ่ะหน่อไม้ ไม่ใหญ่มากนะเออวางวางวางปิ้งนะปิ้งเสร็จแล้วเขาปอกเปลือกแล้วก็ใส่ถุงอัดมัดไว้อย่างดีเลย
ไม้หวานเปล่า อ๋อ หน่อไม้หวานนะ
กูเอามากินที่ผายเด็กไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
หืน
หืน
อืม
รอเมียนะ
แกหื่นหรืออะไรหน่อไม้หรือแกหื่น
อะไรขับปั๊มเมีย
ไอ้นี่ก็ถ่ายจังเลยนี่ก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายทำไมเนี่ย
กระชากกางเกงเกงในขาดหมดอะ
รอกลางวันด้วยเนาะ
ต้องต้องกลางวันนะเคย
หืน
รอกลางวันด้วย
เคยเคยตอนกลางวันนะ
มันเล่นไอ้บ้านี่ก็ไทยเลย
ร้อนก็ร้อนเสือกเอาพัดลมไปตั้งไว้ปลายตีนอีกที่ปลายเป่าโห
โอ้โห ขึ้นจมูกก็จี
อ้วกแตกเนี่ย
ขับไปให้กลับ
ตั้งพัดลมไว้ปลายตีนนะจะเหลือเลย แม่มึงเหม็นชิบหายแล้ว
เป็นไงรสชาติทรยศ กินไปเถอะหน่อไม้เหมือนกัน
อร่อยอร่อย
เอาคิดดิ
หน้าหน่อเจอหน่อแล้วแบบกวาด
คิดดิ
คาเฟ่
ถ้วยลงเลยปากถ้วยอะ
เออนี่กินกันจริงๆเนาะ
แผ่นดิน
ป้ายาอร่อยอันนี้ไม่ค่อยเป็นไง
อืม
จืด
ใช้ได้ใช้ได้
ลืมเนี่ย
ใช้ไปซื้อเหล้าเลยไปได้
เมาเมาเมา
ผมเนี่ยผมเนี่ยไปซื้อได้แต่ตังค์ไม่มี
วันใหญ่อร่อย
เรา เรา
ใส่พร้อมใส่ไปพร้อมแล้วพี่
อันนี้อร่อยเยอะ ดีกว่าที่เราเปล่า
ใช่ครับ
เราก็หมด